ตอนที่สามร้อยห้าสิบมีบางอย่างเกิดขึ้นในเมืองเวสวิน คานเต้ล้มลงกับพื้นและขวดในมือซ้ายของเขาตกลงไปที่พื้นดังโครม ขวดแตกและเศษแก้วแตกกระจัดกระจายไปทั่วพื้น และมีกลิ่นไวน์แรงอบอวล เธอไม่สามารถทำอะไรผู้ชายจอมกวนคนนี้ได้ เธอจึงต้องยืนห่างๆแล้วพูดว่า ดูตัวเองสิเจ้านายของฉันออกไปแล้วจริงๆ กองเต้ส่ายหัวและลุกขึ้นจากพื้น เขามองไปรอบๆและพบว่าห้องไม่ใหญ่มากมีสองเตียงเตียงใหญ่และเตียงเล็กโต๊ะทำงานและตู้เสื้อผ้า ฮ่าฮ่าเธอต้องซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าและต้องการจะแกล้งฉัน กองเต้เปิดตู้เสื้อผ้าเพียงเพื่อจะพบว่าข้างในมีเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุด เขาปิดประตูตู้เสื้อผ้าและมองไปรอบๆห้องต่อไปอย่างไรก็ตามไม่มีที่อื่นให้เขาซ่อนตัวในห้องป่า ไม่มีอะไรจริงๆเหรอ อาจารย์ไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆ โอเค เขาพูด คุณแข็งแรงมากเล่นแบบนี้ทุกวันก็ไม่เลวตอนนี้ฉันมั่นใจมากแล้วฉันจะดื่มมันเอง เขาเดินออกไปแต่ห่างออกไปเพียงสองก้าวเขาก็กรีดร้องอย่างไม่คาดฝันและกระโดดขึ้นโดยเอามือปิดเท้า ประตูเต็มไปด้วยกระจกแต่เขาเดินออกไปอย่างเจ็บปวดสมัยนี้รองเท้าไม่มีพื้นยางหนาๆเขาเหยียบเศษแก้วด้วยเท้าข้างเดียวและแก้วที่แหลมคมก็ทิ่มฝ่าเท้าของเขา คานเต้กระโดดออกจากหอพักด้วยเท้าข้างเดียวและร้องว่านักบวชฉันต้องการนักบวช คนรับใช้ของเขารีบวิ่งไปช่วยเจ้านายของเขาไปชายของซูโอฟาส่ายหัวและถอนหายใจจากนั้นเธอก็หยิบไม้กวาดออกมากวาดเศษแก้วที่แตกอยู่บนพื้นนอกจากนี้เขายังเช็ดไวน์บนพื้นด้วยผ้าปัดฝุ่นจากนั้นเธอก็ปิดประตูอีกครั้ง แอมมอเดลีนซึ่งซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ฝั่งตรงข้ามอ้าปากกว้างด้วยความประหลาดใจร็อบไม่อยู่ในห้องจริงๆเหรอหาอะไร ฉันรออยู่ข้างนอกหลังจากตามเขามาทำไมเขาถึงหายไปเขาออกไปทางหน้าต่างหรือเปล่าแต่ทำไมเขาถึงกลิ้งข้ามหน้าต่างเมื่อเขาออกไป เขาแค่เข้าไปทางประตูใหญ่ไม่ใช่เหรอเขารู้ไหมว่าฉันรอเขาอยู่ที่ประตูหน้าบ้านไม่ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ตามนิสัยของเขาถ้าเขารู้ว่าฉันรออยู่ที่ประตูหน้าเขาจะมาหาและพาฉันออกไปแน่นอนจากหลังต้นไม้ แอมมอเดลีนครุ่นคิดอยู่นานและคิดว่าพรุ่งนี้ฉันจะรออยู่นอกหน้าต่างหลังหอพักของเขาหลังเลิกเรียนฉันไม่เชื่อว่าฉันจะตามเขาไม่ทัน ในเวลานี้ร็อบบี้นั่งอยู่บนเก้าอี้หินของเขาในเมืองเวสไวอย่างเกียจคร้าน เมื่อเร็วๆนี้เขาได้รับการยกย่องในไบรท์โรดว่าเป็นขุนนางที่ขยันขันแข็งและขยันหมั่นเพียรเมื่อเขากลับมาที่เวสไวทาวน์เท่านั้นที่เขาจะได้พักผ่อนอย่างขี้เกียจและรู้สึกสบายใจ ไม่กี่นาทีต่อมานายกเทศมนตรีของไวท์เบิร์ดทาวน์ซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของเวสไวทาวน์และเป็นมือขวาของร็อบบี้ก็มาถึงอย่างไรก็ตามเนื่องจากการมาถึงของขุนนางที่นำโดยนู่หลุนเขาไม่สามารถรักษาเวลาได้ตอนนี้เขาทำได้เพียงเล่นเล็กๆน้อยๆและทำธุรกิจเล็กๆและช่วยร็อบบี้ทำงานตามสัญญาในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้สนใจมันเพราะความเข้าใจของเขาเขาไม่มีความทะเยอทะยานใดๆเป็นการดีสำหรับเขาที่จะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเห็นร็อบนอนอยู่บนม้านั่งนายกเทศมนตรีเมืองไวบิไรชอจึงทักทายเขาว่าสวัสดีแล้ววิ่งเหยาะๆเขายืนขึ้นด้วยความเคารพและพูดว่าถึงท่านพ่อผมมีเรื่องจะคุยกับคุณโอ้ร็อบบี้ยิ้มและถามว่าเกิดอะไรขึ้นนี่คือสิ่งที่การก่อสร้างทั้งหมดของเขตหวางเจียงเสร็จสมบูรณ์แล้วเจ้าพ่อบอกว่าจำนวนคนจะไม่เพิ่มขึ้นชั่วคราวดังนั้นเราจึงไม่ได้เริ่มโครงการใหม่แต่เมื่อเร็วๆนี้ เมื่อเร็วๆนี้มันดูเหมือนว่าจำนวนคนจะเพิ่มขึ้นอีกฉันจึงอยากถามคุณว่าคุณต้องการสร้างเขตอื่นหรือไม่เขาหัวเราะ อ้าว ร็อบได้ลงแข่งทั้งสองฝั่งเมื่อเร็วๆนี้ดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของเวสวินทาวน์เขาถาม ถูกเตอร์งอ เขาหัวเราะและพูดว่าตอนนี้ผู้คนในเมืองเล็กๆและหมู่บ้านรอบๆต่างวิ่งเข้าหาเราตลอดเวลาเพราะมันง่ายที่จะหางานทำในเวสวินทาวน์เงินเดือนสูงและพวกเขาไม่ต้องการแม้แต่ที่ดินในของพวกเขาบ้านของตัวเองเหลือแต่คนแก่และเด็กๆอยู่บ้านแรงงานที่แข็งแกร่งเดินทางมายังเวสไวทาวน์ตลอดเวลาหางานที่นี่ทำเงินแล้วก็ส่งเงินกลับบ้านเป็นระยะระยะ ร็อบ เอ๋เรามาถึงขั้นนี้แล้วเหรอเวทีอะไรนายกเทศมนตรีไวบีไรชอถามฉันสบายดีร็อบบีกล่าวฉันกำลังพูดกับตัวเองไม่ต้องห่วงฉันไปเถอะนายกเทศมนตรีกล่าวต่อว่าโดยรวมแล้วตอนนี้กำลังแรงงานจำนวนมากกำลังวิ่งไปที่เวสไวทาวน์ พวกเขาเรียกตัวเองว่าเวสวินเดอร์ด้วยซ้ำฉันสังเกตเห็นว่าเวสวินเดอร์เหล่านี้มีลักษณะเด่นคือเป็นโสดไม่มีลูกไม่มีลูกภาระสิ่งที่พวกเขาต้องการคือบ้านหลังเล็กๆและพวกเขาไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ฉันคิดว่าเราสามารถสร้างชุมชนใหม่ได้อย่างสมบูรณ์และสร้างบ้านหลังเล็กๆรองรับเดี่ยวทุกรูปแบบสำหรับพวกเขาพวกเขาจะมีความสุขมาก ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าในเมื่อคุณค้นพบสิ่งนี้ทำไมคุณไม่ทำเองทำไมคุณถึงต้องมาหาฉัน เขาพูดอย่างงุ่มง่ามว่าการสร้างชุมชนต้องใช้เงินมากและฉันไม่สามารถมีเงินมากมายขนาดนี้ได้เมื่อนึกถึงการลงทุนของ Godfather ฉันขอเป็นลูกจ้างตามสัญญาจะดีกว่า ร็อบบี้เข้าใจว่าบุคคลนี้ขี้อายและสายตาสั้นเขากลัวที่จะเสี่ยงและสูญเสียการลงทุนของเขาแต่เขาแน่ใจว่าจะต้องสร้างโชคลาภในฐานะหัวหน้าคนงานเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะฮ่าฮ่าดูคุณสิคุณจะไม่สามารถสูญเสียเงินลงทุนได้คุณจะทำแต่เงินมากขึ้นในอนาคตอันใกล้จะมีสิ่งมีชีวิตเช่นเวสวินเดอร์มากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาจะไม่เพียงซื้อห้องเดี่ยวแต่ยังนำญาติญาติมาจากบ้านเกิดหลังจากที่พวกเขามีรากที่มั่นคงแล้วพวกเขาจะซื้อบ้านหลังใหญ่ตอนนี้บ้านจะซ่อมเท่าไหร่ทุดอ มึงกลัวกูจ่ายมึงสร้างได้หัวหน้าของไวเบิร์ดทาวรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและรับเงินก้อนหนึ่งจากร็อบบี้ ร็อบบี้หัวเราะและส่ายหัวบนม้านั่งแม้แต่เวสวินเดอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นน่าสนใจ ทุกครั้งที่เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่คล้ายกับคนรุ่นปัจจุบันในโลกนี้เขาจะรู้สึกมีความสุขมากถ้าโลกนี้เป็นเหมือนโลกที่เขาเคยอยู่ในอดีตมากกว่านี้เขาคงจะมีความสุขมากขึ้นและรู้สึกว่าความพยายามของเขานั้นคุ้มค่าเมืองจำลองนี้ไม่เสียเปล่า ลูกแก้วบนโต๊ะเริ่มส่องแสงอีกครั้งราชินีเรียกอีกครั้งตอนที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดคืนประชากรให้ฉัน รับรับโทรศัพท์สมเด็จพระบรมราชินียังคงทรงสง่างามแม้ว่าเธอจะถูกบังคับให้ดึงชุดของเธอขึ้นและโชว์ต้นขาของร็อบบี้ในถุงน่องผ้าไหมแต่เธอก็กลับมามีรูปลักษณ์ที่สง่างามศักดิ์สิทธิ์และไม่อาจขัดขืนได้ในวันที่สองเมื่อเธอโทรหายิ่งกว่านั้นเธอมักจะตรงประเด็นทันทีที่เธอพูดเธอพูดอย่างไม่สุภาพอีกครั้งร็อบเมื่อเร็วๆนี้คุณขโมยคนของฉันไปใช่ไหม ฉันขโมยคนของคุณเหรอไม่แน่นอนราชินีทุบโต๊ะและพูดด้วยความโกรธบอกฉันทีทำไมฉันถึงสูญเสียประชากร ร็อบล่องลอยไปเรากำลังล่องลอยไปทางทิศตะวันตกด้วยความฝันที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นลาก่อนความลังเลที่เรามีเมื่อวานนี้และโบกมือลาและอำลาความสำเร็จของเรา คุณไม่สามารถหลอกฉันได้ด้วยการร้องเพลงราชินีพูดอย่างจริงจังว่าคนที่เธอขโมยมาจากฉันล้วนเป็นคนงานที่แข็งแกร่งหมู่บ้านทั้งหมดรอบๆเวสไวทาวน์ปล่อยให้ฉันเป็นคนแก่และเด็กเท่านั้นคุณมันบ้ามากเอาคนดีของฉันคืนมา ร็อบบี้ยักไหล่และพูดว่าคุณผู้หญิงดูเหมือนว่าคุณจะทำผิดพลาดฉันไม่ได้ขโมยคนเหล่านี้พวกเขามาที่นี่โดยธรรมชาติและสมัครใจเพราะในเวสไวทาวน์แม้แต่ผู้ชายที่ทำงานด้วยตนเองยังได้เงินเดือนห้าเหรียญเงินเหรียญและคนที่มีความรู้เล็กน้อยสามารถได้รับเหรียญเงินสิบเหรียญนี่คือรายได้ที่ผลักดันให้พวกเขามาที่เวสไวทาวน์ถ้าฉันคืนให้คุณคุณจะให้เงินเดือนห้าเหรียญเงินแก่พวกเขาได้ไหมมีเงินจ่ายไหม ราชินีพูดไม่ออก คำถามนี้ยากสำหรับราชินีในจุดนั้น ในฐานะผู้ปกครองประเทศเธอย่อมรู้รายได้ประชาชาติเฉลี่ยของตนเองอย่างแน่นอน สำหรับผู้อยู่อาศัยในหมู่บ้านและเมืองเล็กๆเหล่านั้น รายได้ต่อเดือนของพวกเขาเป็นเรื่องยากที่จะได้แม้แต่เหรียญเงิน ส่วนใหญ่ได้รับเหรียญทองแดงหลายสิบเหรียญเท่านั้น ถ้าพวกเขาซื้อของจำเป็นบางอย่าง เช่นเกลือและผ้าพวกเขาจะไม่มีเงินเหลือชีวิตของผู้คนลำบากว่ากันว่ามีสถานที่อยู่ไม่ไกลที่สามารถหารายได้จากเหรียญเงิน ห้าถึงสิบ เหรียญเงินต่อเดือน คงจะแปลกถ้าพวกเขาไม่ไปที่นั่น โชคดีที่การจราจรยังไม่พัฒนาและข้อมูลก็แพร่กระจายอย่างช้าช้าราชินีไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับผู้คนที่อยู่ห่างไกลจากเมืองเวสวิน แต่หมู่บ้านเล็กๆรอบเมืองเวสวินนั้นถูกดูดกลืนไปจริงๆ ราชินีต้องการบอกอย่างจงใจว่าข้าไม่สนใจเจ้าต้องคืนพวกมันให้ข้า แต่เธอไม่ใช่ทรราชตรงกันข้ามเธอเป็นราชินีที่คำนึงถึงประชาชนของเธอมาก เธอไม่สามารถบังคับประชาชนให้มีชีวิตที่ดีด้วยมโนธรรมได้ แต่จำต้องอยู่อย่างแร่นแค้น เมื่อเผชิญหน้ากับลูกบอลคริสตัลเธออดไม่ได้ที่จะครุ่นคิด ถ้าคนเหล่านี้ต้องการกลับไปจริงๆ คุณสามารถส่งคนไปที่เวสไวทาวเพื่อขอร้อง ให้พวกเขากลับไปได้ฉันอนุญาตให้คนของคุณ อุทธรณ์และตะโกนอย่างเป็นกันเองแต่จงสนใจคำพูดของคุณคุณไม่สามารถส่งกองทัพไปกวาดต้อนพวกเขากลับมา มิฉะนั้นเราจะขับไล่กองทัพของคุณออกไป ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า นอกจากนี้ฉันต้องเตือนคุณด้วยว่ามีคนมากมายในเมืองเวสไวที่จะหาเงินในเมืองและพาพวกเขาไปที่บ้านเกิดของพวกเขาเพื่อใช้จ่าย กล่าวคือ เงินเหล่านี้จะไหลกลับไปยังหมู่บ้านที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณและกลายเป็นเงินของคุณในที่สุด หากคุณไม่ให้พวกเขาทำเงินในเวสไวทาวแสดงว่าคุณไม่ต้องการให้พวกเขาทำเงินด้วยตัวเอง ราชินีถึงกับพูดไม่ออก นี่เป็นเรื่องยุ่งยากมากราชินีอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เธอรู้สึกเศร้าใจอีกครั้งที่เธอเสียเปรียบเรื่องภายในกับร็อบราวกับว่าเธอจะไม่มีวันได้เปรียบ ลืมมันไปซะเธอจะคลายความกังวลได้อย่างไร ของหวานเท่านั้น ราชินีหยิบลูกอมสีขาวขุ่นออกมาจากกล่องบอบบางข้างๆและใส่เข้าไปในปากของเธอมันเป็นสินค้าใหม่ที่ผู้สูงศักดิ์นำมาให้เธอ ว่ากันว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่พัฒนาขึ้นโดยเขา มันถูกเรียกว่าลูกอมนมมันอร่อยมาก เธอถูกพิชิตโดยลูกอมนี้หลังจากกินมันเข้าไป การใช้อาหารแสนอร่อยนี้บรรเทาความโกรธของเธอก็ไม่เลว มีขนมห่อแก้มเธอแต่ไม่ได้ทำให้หน้าเธอผิดรูป เธอยังคงดูสง่างามและพูดกับร็อบอย่างพึงพอใจว่า คุณเห็นขนมที่ฉันกินไปเมื่อกี้ไหมฮึม ชื่อมันคือขนมกระต่ายขาวลูกใหญ่ คุณไม่มีใช่ไหมห้า ฉันได้เปรียบกว่าในการวิจัยอาหารหวานบนถนนสว่าง ร็อบพูดด้วยน้ำเสียงเหน็บแนมว่า คุณถูกคนชั้นสูงโกงโดยต้องการได้รับเครดิต ลูกอมนี้ไม่ได้เป็นคนทำมันทำโดยนูโอลูนอชายจากเมืองเวสวินขอบคุณลูกอมนี้เพิ่งได้รับอีกสองสามเหรียญเงินสำหรับเมืองเวสไวของฉันอย่างไรก็ตามฉันมีลูกอมผลไม้อยู่ที่นี่คุณอยากซื้อบ้างไหม ราชินีกลายเป็นพูดไม่ออก ฟัก ทำไม ราชินีวางสายทันที ร็อบไม่มีทางเลือกนอกจากยักไหล่ ราชินีผู้น่าสงสารเธอมักจะอยากเหยียบฉันแต่น่าเสียดายที่เธอถูกเหยียบย่ำอยู่ฝั่งตรงข้ามเสมอ ในขณะนี้ชายผิวคล้ำคนหนึ่งมาถึงประตูโบสถ์ตอนนี้มืดแล้วผิวดำของชายผู้นั้นมืดจนแทบจะกลืนไปกับกลางคืน อย่างไรก็ตามเขาสวมชุดสีขาวซึ่งทำให้เขาดูเหมือนลอยอยู่ในอากาศ ลิเลียนที่ออกมาพร้อมกับถ้วยโคคาโคลาเห็นชุดลอยอยู่ในอากาศ เธอกรีดร้องด้วยความสยดสยอง อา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 มีผี เธอขว้างถ้วยใส่เสื้อผ้าที่ลอยอยู่ในอากาศอย่างเด็ดขาด ว้าว ใบหน้าของชายผิวคล้ำถูกปกคลุมด้วยโคล่า เขารีบตะโกนว่า คุณลิเลียนมันไม่ใช่ผีฉันเองมอตรา อ๋อคุณมอตรานี่เอง ลิเลียนตกใจมาก ทำไมคุณถึงแกล้งทำเป็นผีนอกบ้านของฉัน ฉันไม่ได้แกล้งทำเป็นผี ลิเลียนงุ้ยและพูดว่า อย่าออกมาตอนกลางคืนโดยที่คุณผิวคล้ำ ถ้าคนรับใช้จากครอบครัวอื่นพูดกับเขาแบบนี้ เขาคงสู้กลับแล้วและอาจฆ่าเขาได้ อย่างไรก็ตามลิเลียนเป็นคนรับใช้ที่ไม่ธรรมดาและไม่มีใครกล้ายั่วยุเธอ เขาต้องยิ้มและพูดว่า คุณลิเลียนพูดถูกเมื่อฉันออกไปข้างนอกคืนนี้ฉันจะทาสีขาวบนใบหน้าของฉัน ในที่สุดลิเลียนก็ปล่อยเขาและกลับไปที่บ้านเพื่อมอบโคล่าให้ร็อบ เขาเดินไปหาร็อบบีและหยิบกระเป๋าใบใหญ่ออกมาเขายิ้มและพูดว่าพ่อทูนหัวฉันพบสิ่งที่คุณต้องการให้ฉันหาให้คุณแล้วจริงๆ โอ้ร็อบบีดีใจมากและพูดว่ามานี่และดูสิร็อบบีเปิดกระเป๋าหยิบก้อนหินก้อนใหญ่ออกมาวางตรงหน้าเขาหินก้อนนี้น่าสนใจมากมันบางมากและดูเหมือนทำจากทราย นี่คือสิ่งที่คุณต้องการทรายและหินหนาแน่นโมตรายิ้มและพูดว่าครอบครัวของฉันได้ค้นหาทั่วทะเลทรายในที่สุดพวกเขาก็พบหินชนิดนี้ข้างทะเลทรายจากนั้นพวกเขาก็ล้มก้อนหินก้อนใหญ่และส่งให้คุณจากที่อยู่ห่างออกไป หนึ่งพัน ไมล์ ร็อบบี้หัวเราะและพูดว่าทำได้ดีมากฉันเป็นหนี้บุญคุณครอบครัวคุณมากในอนาคตฉันจะหาธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้มากมายให้กับครอบครัวของคุณตอนที่สามร้อยห้าสิบสองโปโบแน่นอนว่าโมตรายินดีที่ได้รับคำสัญญาจากร็อบบี้หลังจากอยู่ในเวสไวทาวได้ระยะหนึ่งเขาก็รู้แล้วว่าความคิดง่ายๆของร็อบบี้คือการทำเงินให้ได้มากๆเมื่อเขาสัญญาว่าจะมอบให้เขาเขาจะต้องสร้างโชคลาภในอนาคตอย่างแน่นอน รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของโมตราไม่มีใครมองเห็นได้ชัดเจนในคืนที่มืดมิดพวกเขามองเห็นเพียงฟันขาวสองแถวที่เปิดอยู่กลางอากาศซึ่งน่าขนลุก หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเขาก็ยิ้มและถามว่าพ่อทูนหัวฉันแค่สงสัยคุณอยากได้ทรายแบบนี้ไปทำอะไร ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากมีดเจียนการลับมีดมีประโยชน์มากไม่ใช่หรือร็อบพูดด้วยรอยยิ้มนี่เป็นวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการสร้างเครื่องดนตรีที่แม่นยำทุกประเภท เขารีบถามขึ้นว่าเอาละมันไม่มีประโยชน์ที่จะบอกคุณตอนนี้เรายังต้องการวัตถุดิบที่สำคัญเราต้องรอเขาถอนหายใจให้ตายเถิดฉันเขียนถึงเขาและขอให้เขาช่วยหาเนื้อหาฉันตามมาหามันมากว่าหนึ่งเดือนแล้วแต่ไม่มีข่าวเลยโบโบนี่คือชื่อของพ่อค้าเมื่อร็อบบีมายังโลกนี้เป็นครั้งแรกเขาขายลินเลียนให้กับร็อบบีและซื้อชุดเกราะหนังมังกรบินจากเขาซึ่งทำให้เขามีรายได้ก้อนแรกพ่อค้าคนนี้ชอบไปทุกที่เชี่ยวชาญในธุรกิจระดับสูงอาวุธทุกชนิดและอาวุธลับและขายคนเป็นครั้งคราว นับตั้งแต่สงครามระหว่างแกรนตะวันออกและตะวันตกเริ่มต้นขึ้นเขาต้องการที่จะรุกรานทั้งสองฝ่ายดังนั้นเขาจึงเดินทางไปทางเหนือเพื่อทำธุรกิจเขาอยู่ที่นั่นหลายเดือนแล้วและยังไม่กลับมา ร็อบบีส่งจดหมายถึงเขาขอให้เขาหาวัตถุดิบสำคัญสำหรับตัวเขาเองซิลเวอร์จดหมายถูกส่งไปนานแล้วแต่ยังไม่มีการตอบกลับเขาสงสัยว่าผู้ชายคนนี้ประสบความสำเร็จในการหามันหรือไม่ตอนนี้ได้เตรียมวัสดุทุกชนิดยกเว้นเงินหากไม่มีเงินเขาไม่สามารถสร้างสิ่งที่เขาต้องการได้ซึ่งทำให้เขากระสับกระส่าย ช่างมันเถอะมันดึกแล้วฉันกลับไปนอนได้แล้วมอตอระเธอกลับบ้านดีกว่าสีผิวของเธอจะน่ากลัวกลางดึกเมื่อร็อบและราชินีคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วเวสวินทาวก็ไม่เหลืออะไรให้ทำหลังจากขับมอตรากลับเขาก็แซงทำเป็นกลับไปนอนที่โบสถ์เขากลับไปที่ห้องของเขาและใช้เทคนิคการย่อขนาดเพื่อย่อตัวเองจากนั้นเหมือนหนูตัวเล็กๆเขาวิ่งขึ้นเนินยกหินก้อนใหญ่ที่ปิดพอเท่าเกียร์ผ่านประตูเกียร์และกลับไปที่ถนนสว่าง เขาเปิดลิ้นชักและปีนออกไปทันทีที่เขากลับสู่ขนาดปกติร็อบบีได้กลิ่นฉุนของไวน์ อะไรนะซูโอฟาทำไมมีกลิ่นแอลกอฮอล์ในห้อง หลังจากได้ยินเกี่ยวกับกองเต้ร็อบก็ส่ายหัวและพูดว่าคุณเข้ามาในห้องผมแล้วเพื่อบังคับให้ผมไปหาคุณ แน่นอนว่ามันยากนิดหน่อยที่จะสร้างสมดุลระหว่างทั้งสองฝ่ายเพื่อชดเชยการโกหกคุณต้องถูกบังคับให้โกหกอีกไม่ดีแน่ ซูฟายังคงเงียบก็ได้แต่นี่สำคัญกว่าเธอย้อมผมสีดำของร็อบอย่างรวดเร็วแต่งหน้าและผลักประตูเปิดออก ในเวลานี้แอมอเดลีนซึ่งนั่งยองๆอยู่ใต้ต้นไม้ตรงข้ามประตูหอพักยังไม่ออกไปทันใดนั้นเธอก็เห็นประตูเปิดออกจากประตูที่เปิดอยู่เธอเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร็อบบีกำลังแกว่งไปมาในห้องและเขากำลังหมุนพัดลมราวกับว่าเขาต้องการเป่าอากาศในห้อง เธอแหงนหน้ามองท้องฟ้าและคิดว่าเธอกลับมาแล้วเหรอ และเธอไม่ได้กลับมาทางประตูหลักดูเหมือนว่าเธอจะกลับหอพักทางหน้าต่างจากทางหลังบ้านทำไมต้องทำอย่างนั้นเหรอแปลกจัง คืนพรุ่งนี้ฉันต้องไปสอบสวนมันเป็นคืนที่เงียบงันบ่ายสองมาเร็วหลังเลิกเรียนครูและนักเรียนทุกคนกลับหอพัก เมื่อร็อบบี้เดินออกจากห้องเรียนเขาไม่เห็นมาเดเลนปกติแล้วผู้หญิงคนนี้มักจะนั่งข้างนอกแบบสบายๆแปลกมากที่วันนี้เธอไม่อยู่ที่นี่เขามองไปที่ซูโอฟาที่รออยู่นอกห้องเรียนแล้วถามว่าวันนี้ผู้หญิงคนนั้นไม่มาเหรอ ซูโอฟาพยักหน้าฉันไม่ได้เจอเธอมาหนึ่งวันแล้ว ร็อบยิ้มและพูดว่าดูเหมือนว่าคุณแอมอเดลีนจะโกรธในที่สุดจากความพยายามที่ไม่เหน็ดเหนื่อยของฉันเป็นความคิดที่ดีเรากลับกันเถอะมาเรียนเดินตามเขามาจากด้านหลังแล้วยักไหล่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีถ้าคุณแยกทางกับดยุคครอบครัวคอตันของฉันไม่มีทางเข้าใกล้พวกเขาได้โปรดดูแลเธอให้ดีและพาเธอกลับมาไม่มีทางร็อบยิ้มและพูดว่าไม่กี่วันมานี้ฉันได้คิดค้นไอเทมเวทมนต์ที่ทรงพลังหลายรายการซึ่งพัฒนาด้วยการลงทุนของครอบครัวคุณความสง่างามของคุณจำชื่อครอบครัวของคุณไว้ในใจแล้วใช่ไหมทำไมคุณยังเลือกดุกต่อไปขึ้นตรงต่อองค์ราชินี มาเรียนกล่าวว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ใช่ทางเลือกมีเพียงเด็กเท่านั้นที่สามารถเลือกได้แน่นอนว่าผู้ใหญ่ทุกคนต้องการมัน ร็อบบี้หันกลับมาและกำลังจะจากไปพึ่งฉันไม่ชอบทำแบบนี้ มาเรียนพูดเสียงดังว่าถ้าคุณต้องการฟื้นฟูตระกูลสมิธจริงๆคุณต้องสนใจเรื่องนี้ ฉันไม่ต้องการพัฒนาหรือฟื้นฟูตระกูลสมิธร็อบยิ้มและพูดว่ายิ่งกว่านั้นแม้ว่าเราจะฟื้นขึ้นมาจริงๆเราก็สามารถพึ่งพาความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงเท่านั้นไม่จำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อใดๆมาเรียนยักไหล่และพูดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่นักเวทแห่งลมระดับต่ำควรพูด หากคุณเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความเชี่ยวชาญในเวทมนต์ทุกชนิดฉันอาจเห็นด้วยกับคุณแต่ตอนนี้คุณควรจัดการของคุณอย่างเชื่อฟังสายสัมพันธ์ของตัวเอง ร็อบบี้ยิ้มและหันไปที่หอพักของเขากองเต้วิ่งไปแต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรร็อบก็ยิ้มแล้วพูดว่าฉันไม่อยากดื่มฉันจัดการเองตอนที่สามร้อยห้าสิบสามทำไมเขาถึงกลับมา เฮเอวนายจะหักจริงๆการดื่มสุราจะทำให้ตับพิการร็อบบี้กล่าวว่าถ้าต้องเลือกระหว่างตับกับเอวฉันจะเลือกเอวกองเต้พูดไม่ออกไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องโต้เถียงกับพี่ชายบ้าๆแบบนี้กองเต้ต้องทำหน้ายาวแล้วพูดว่าอืมฉันไม่พาคุณไปดื่มหรอกแต่วันนี้เธอต้องพาฉันไปสนุกนะพวกเราตกลงกันครั้งที่แล้วร็อบเตรียมใจไว้แล้วสำหรับเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงไม่ตื่นตระหนกเลยเขายิ้มและพูดว่าโอเคโอเควันนี้ฉันจะพาเธอไปสนุกโอเคลุกขึ้น เขาดึงคานเต้และกำลังจะจากไปแต่กลุ่มขุนนางหนุ่มคนอื่นๆก็กระโดดออกไปพวกเขาทั้งหมดมาจากเวสไวทาวและจอร์จก็อยู่ที่นั่นด้วยเขาหัวเราะและพูดว่าคุณจะออกไปสนุกโดยไม่มีฉันได้อย่างไร ร็อบบียิ้มและพูดว่าพวกคุณทุกคนมากับเรา ในฐานะพี่น้องเราต้องแบ่งปันบางอย่างวันนี้มาสนุกกัน โอ้ใช่ กลุ่มขุนนางรุ่นที่สองที่ร่ำรวยโห่ร้อง สาวๆที่อยู่ข้างๆต่างก็ส่ายหัว โอ้มนุษย์ อย่างไรก็ตามแอมอเดลีนซึ่งซ่อนตัวอยู่หลังแปลงดอกไม้ไม่ไกลนักรู้สึกตื่นเต้น วันนี้เธอมารอร็อบเลิกเรียนตามปกติ นอกจากนี้เธอยังมาในรูปแบบสะกดรอยตาม เธอสวมชุดเกราะหนังสีดำสบายๆเสื้อคลุมตัวใหญ่สีสันและใบหน้าของเธอถูกซ่อนไว้อย่างดี เนื่องจากเธอไม่สามารถติดตามเขาเมื่อวานนี้ เธอจึงวางแผนที่จะไปที่หลังบ้านของร็อบบีวันนี้และรอให้ร็อบบีออกไปทางหน้าต่าง อย่างไรก็ตามร็อบบีจะพาคนเลวเหล่านี้ออกไปสนุกในวันนี้ แอมอเดลีนบังเอิญเห็นว่าเขากำลังจะทำอะไรกับตาของเธอเอง เธอเห็นกลุ่มคนบ้าคลั่งเดินออกจากโรงเรียนอย่างมีความสุขเอามือวางบนไหล่และพูดคำแปลกๆระหว่างเดิน ในบรรดาคนรับใช้แอมอเดลีนเดินก้มหน้าแม้ว่าเธอจะดูแปลกๆแต่คนรับใช้ที่นายน้อยผู้สูงศักดิ์นำมาล้วนมีรูปร่างที่แตกต่างกัน มีคนรับใช้จำนวนมากอย่างไรก็ตามผู้ที่สามารถเข้าโรงเรียนได้ต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวด มีอัศวินโลกทมิฬจำนวนมากยืนอยู่ที่ประตูโรงเรียน และไม่มีใครสงสัยว่าจะมีคนร้ายลอบเข้ามาในโรงเรียน รูปลักษณ์ของเธอถูกมองว่าเป็นคนรับใช้แปลกๆของตระกูลขุนนางและไม่มีใครสนใจเธอ เธอเดินตามร็อบบีและพรรคพวกไปไม่ไกลจากฝูงชนและไม่มีใครสังเกตเห็นเธอ ถ้าซูโอฟาติดตามร็อบบีไหวพริบของนักฆ่าของเธอน่าจะพบว่ามีใครบางคนกำลังติดตามเธออยู่ แต่ซูโอฟาไม่เคยวิ่งไปกับเขาเลย ทันทีที่เลิกเรียนเธอจะกลับไปเฝ้าหอพักแทน ร็อบบีนำกลุ่มของคันเต้ไปที่ถนนที่จอแจพวกเขาเดินไปรอบๆและในไม่ช้าก็มาถึงถนนที่มีโสเพณีรวมตัวกัน ยังคงเป็นช่วงบ่ายโรงเรียนเพิ่งเลิกและยังเช้าอยู่ โสเพณีไม่ได้ออกไปยืนข้างถนนและยังคงนั่งยองๆอยู่ที่บ้านของตน เมื่อกลุ่มคนเข้าไปในตรอกไม่สะดวกสำหรับแอมอเดลีนที่จะเข้าไป เธอนั่งพิงกำแพงตรงทางเข้าและหรี่ตามองร็อบและคนอื่นๆ ร็อบบีดูเหมือนจะเป็นคนที่มีประสบการณ์เป็นผู้นำและวางท่า ในทางตรงกันข้ามกองเต้จอร์จและคนอื่นๆดูขี้อายและโง่เขลาราวกับว่าพวกเขาไม่เคยเห็นโลกมาก่อน แอมอเดลีนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเธอได้ตรวจสอบถนนสายนี้เมื่อไม่นานมานี้และพบว่าร็อบไม่เคยมาที่นี่ เธอไม่คิดว่าเขาจะแสร้งทำเป็นคุ้นเคยกับมันในตอนนี้ ช่างเป็นของปลอม แน่นอนว่าผู้ชายชอบอวดความแข็งแกร่ง เธอควรจะพูดว่าผู้ชายเป็นเด็กหรือเธอควรจะพูดว่าผู้ชายล้วนเป็นตัวจับเวลาสองตัว ร็อบยังจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่โสเพณีอาศัยอยู่ห้องไหน เขาเดินไปเคาะประตูไม่นานประตูก็เปิดออกเมื่อผู้หญิงคนนั้นเดินออกมาและเห็นร็อบยืนอยู่ที่ประตู สีหน้าไอไอฉายผ่านดวงตาของเธออย่างรวดเร็ว จากนั้นเธอก็มองไปที่กองเต้และคนอื่นๆที่ยืนอยู่ข้างๆเธอเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เธอกรีดร้องและยิ้ม สวัสดีคุณร็อบสมิธวันนี้คุณมาหาฉันไหม ร็อบบียิ้มและพูดว่าใช่ฉันมาหาคุณอีกครั้งฉันมาหาคุณทุกวันคุณมีความสุขไหม ผู้หญิงคนนั้นชำเลืองมองไปยังกลุ่มของกองเต้และจงใจเปล่งเสียงของเธอว่าแน่นอนฉันมีความสุขคุณร็อบคุณตัวใหญ่หนาและแข็งทุกครั้งที่คุณมาฉันรู้สึกดีมากฉันรักคุณมากตอนนี้ฉันทำได้แล้วอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณฉันเปียกทันทีที่เห็นคุณ เมื่อได้ยินเช่นนี้กองเต้จอร์จและคนอื่นๆแสดงความชื่นชมอย่างอธิบายไม่ได้นะ จุดนั้นพวกเขาเกือบจะเรียกว่าพี่ชายของร็อบ ร็อบยิ้มและพูดว่าวันนี้เพื่อนๆของฉันก็มาสนุกด้วยคุณไปหาพี่สาวน้องสาวเพื่อเลี้ยงพวกเขา หญิงสาวเข้าใจแล้วรีบเคาะประตูอีกสองห้อง หลังจากนั้นไม่นานผู้หญิงกลุ่มใหญ่ออกมาจากแต่ละห้อง แต่ละคนจับมือของขุนนางรุ่นที่สองที่ร่ำรวย ลากพวกเธอเข้าไปในห้องและปิดประตู คนโง่เท่านั้นที่จะไม่เข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เมื่อเห็นฉากนี้มาเดเลนรู้สึกกังวลเล็กน้อยเธอกลัวว่าร็อบจะเข้าไปด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากรอให้ขุนนางรุ่นที่สองที่ร่ำรวยทั้งหมดถูกลากเข้าไปในห้องร็อบไม่ได้ตามผู้หญิงคนนั้นเข้าไปเขาหยิบเหรียญทองออกมาและใส่ไว้ในมือของผู้หญิงคนนั้นแทนเขายิ้มและพูดว่าอืมนี่คือเงินของฉันสำหรับการค้าประเวณีในวันนี้ฉันจะไปเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นไม่นานเมื่อพี่น้องของฉันออกมาคุณบอกเขาว่าฉันเสร็จแล้วและออกไปก่อนส่วนคุณแน่นอนเจ้ากำลังจะตายอีกครั้งเข้าใจไหม ผู้หญิงคนนั้นพยักหน้าและยิ้มคุณร็อบเงินของคุณหาง่ายจริงๆร็อบยิ้มและพูดว่าฉันรู้ว่าพวกเธอทุกคนเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารที่ถูกบังคับด้วยชีวิตฉันจะช่วยเธอก็ได้ฮ่าฮ่าฉันจะไปแล้วผู้หญิงคนนั้นเปิดปากของเธอและต้องการจะบอกเขาถึงสิ่งที่ดุกมาเดเลนบังคับให้เธอทำในบาร์ครั้งสุดท้ายแต่เธอก็ไม่กล้าที่จะทรยศเธอเธอต้องทนรับมันไว้และพูดว่าลาก่อนครับร็อบบีหันกลับและเดินออกจากซอยแอมมอเดลีนมีความสุขมากที่เธออยากจะเต้นแต่เธอทำไม่ได้ตอนนี้มันเป็นประเด็นที่แท้จริงเขาจะไปไหนบนโลกเธออยากรู้จริงๆอย่าออกเดทกับสตรีผู้สูงศักดิ์เธอเดินตามร็อบบีอย่างไม่สบายใจร็อบบีไม่มีประสบการณ์ในการต่อต้านการติดตามและเขาไม่มีแม้แต่ความระแวดระวังในการต่อต้านการติดตามเพราะเขาไม่จำเป็นต้องระแวดระวังใครก็ตามที่แทงเขาจากด้านหลังจะได้มีสหรือ เอช พี ลบหนึ่งจำเป็นต้องระแวดระวังตลอดทั้งวันหรือไม่ เขาจึงไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่ามีคนอยู่ข้างหลังเขาเขาผิวปากและเดินผ่านถนนที่พลุกพล่านอีกครั้งมุ่งหน้ากลับไปที่โรงเรียนเวทมนต์ แอมมอเดลีนเดินตามเขาและสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมร็อบบีถึงเดินไปโรงเรียนบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเขาคงจะหลงทางอยู่ข้างนอกตอนที่สามร้อยห้าสิบสี่ฉันจะเอาไอ้โง่นี่ไปฝึกมีดบิน มาเดเลนติดตามร็อบบีตลอดทางกลับไปที่โรงเรียนอย่างระมัดระวังมีคนไม่กี่คนในโรงเรียนดังนั้นเธอจึงไม่สามารถติดตามเขาได้อย่างผยองเธอต้องติดตามเขาอย่างระมัดระวัง ร็อบกลับไปที่หอพักของเขาเขาเคาะประตูหลังจากนั้นซูโอฟาก็เปิดประตูและเดินออกไปเธอพยักหน้าให้ร็อบบีแล้วเข้าไปในห้องแล้วปิดประตู แอมมอเดลีนตกใจและสับสนเธอรีบเดินไปรอบๆหอพักนักเรียนและไปที่ด้านหลังของหอพักเธอมองไปที่หน้าต่างหอพักของร็อบและคิดว่าฉันอยากจะแอบมองผ่านหน้าต่างจริงๆแต่ถ้าฉันทำเช่นนั้นมันง่ายที่จะถูกเปิดเผยถ้าเขาจับได้ว่าฉันแอบดูหอพักของเขานอกหน้าต่างและพยายามแงะความเป็นส่วนตัวของเขาเขาคงโกรธมากใช่ไหม ถ้าเขาไม่คุยกับฉันหลังจากที่เขาโกรธล่ะถ้าเราแตกสลายล่ะเทพแห่งความมืดเธอครุ่นคิดอยู่นานแต่สุดท้ายความอยากรู้ก็ดีกว่าความขี้อายถ้าเธอไม่รู้ว่าร็อบไปไหนเธอก็จะหลับไม่ได้ เธอสัมผัสนอกหน้าต่างของร็อบบีอย่างระมัดระวังและบังเอิญหน้าต่างถูกปิดเธอจึงไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ข้างในได้โดยตรงเธอไม่กล้าเปิดโดยตรงดังนั้นเธอจึงต้องหยิบกิ่งไม้และเปิดม่านอย่างระมัดระวังเล็กน้อยการเคลื่อนไหวของเธออ่อนโยนมากราวกับว่าสายลมกำลังพัดผ้าม่าน ในที่สุดเธอก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องผ่านรอยแตกของผ้าม่านแต่เธอไม่รู้เธอตกใจมาก มีเพียงคนเดียวที่นั่งอยู่ที่โต๊ะในห้องโดยที่ข่างของเธอวางอยู่บนมือของเธอดูเหมือนว่าเธอกำลังคิดอะไรบางอย่างแต่ร็อบบีไม่ได้อยู่ที่นั่นเลย ไม่เขาจะไม่อยู่ที่นี่ได้อย่างไรแอมมอเดลีนตกใจมากทำไมเขาถึงหายไป เขาไปไหนสิ่งแรกที่เธอนึกถึงคือการส่งเวทมนต์โดยทั่วไปแล้วในพื้นที่ปิดและคนมีชีวิตหายไปมันต้องมีการแพร่เชื้ออย่างไรก็ตามถนนสว่างทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยบาเรียเวทมนต์ต่อต้านอากาศขนาดใหญ่และไม่มีใครสามารถใช้การส่งสัญญาณแฟลชและเวทมนต์อื่นๆที่มีผลจากการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ในถนนสว่างได้ดังนั้นความเป็นไปได้นี้จึงเป็นเพียงการยกเว้นเท่านั้น แล้วเขาล่ะ เขาไปไหน เป็นไปได้ไหมว่าเขาออกไปจากประตูหน้าไปทางหลังห้อง ที่ไม่เป็นความจริง ตอนนี้วิธีเดียวคือแอบเข้าไปในห้องและสอดแนม แต่ทุกครั้งที่ร็อบบี้ออกไปข้างนอกเขาจะปล่อยให้สาวใช้เฝ้าห้อง และเธอไม่มีโอกาสแอบเข้าไปด้วยซ้ำ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหาทางเบี่ยงเบนความสนใจของสาวใช้ตัวน้อย แอมอเดลินรีบวิ่งไปที่ประตูโรงเรียน ซึ่งมีกลุ่มทหารของแบล็กเอิร์ธไนท์เฝ้าประตูอยู่เธอยกเสื้อคลุมอำพรางกลับด้วยท่าทางสง่างามและเดินไปหาผู้ใต้บังคับบัญชา เมื่อเห็นว่าเธอสวมชุดเกราะหนัง อัศวินแห่งโลกทมิฬรู้สึกสับสนเล็กน้อย แต่พวกเขาก็ยังโค้งคำนับด้วยความเคารพ สวัสดีผู้บัญชาการ แอมอเดลินโบกมือเรียกอัศวินแบล็กเอิร์ธที่ไว้ใจได้ที่สุดสองคนมา เธอพูดเสียงเบาว่า คุณเคาะประตูหอพักคุณร็อบในอีก ยี่สิบ นาทีได้ไหม เมื่อสาวใช้ออกมาคุณควรจะหาเหตุผลอะไรมาหลอกเธอ คุณแค่ต้องปล่อยให้เธอเดินออกจากห้อง ห้องประมาณ สิบ นาทีโอเคไหม อัศวินแห่งโลกทมิฬทั้งสองกล่าวว่า ท่านแม่ทัพเราควรทำอย่างไรเพื่อลวงนางออกไป แอมอเดลินพูดด้วยความโกรธ หาวิธีด้วยตัวเองฉันคิดไม่ออกเลย เธอไม่ได้บอกผู้ใต้บังคับบัญชาว่าเธอกำลังจะทำอะไร แต่สะบัดพวกเขาออกเธอเดินไปที่ที่ไม่มีใครอยู่รอบๆหอตัวเองด้วยเสื้อคลุมของเธอและกลับไปที่ด้านหลังของอาคารหอพักให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ สักพักก็มีเสียงเคาะประตูซูโอฟายืนขึ้นและเปิดประตูเพียงเพื่อที่จะเห็นอัศวินดำดินหนุ่มยืนอยู่ข้างนอก เธออดไม่ได้ที่จะถามว่ามีอะไรเหรอ คุณกำลังมองหาเจ้านายของฉันอยู่หรือเปล่า เขาไปเที่ยวเล่นสนุก จู่ๆอัศวินดำดินหนุ่มก็มีสีหน้าหล่อเหลาและเย็นชาและพูดว่าสาวใช้ที่รักฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเจ้านายของคุณ แต่เพื่อคุณฉันต้องการเชิญคุณออกไปดื่มตกลงไหม ไม่ ทำไมฉันต้องไปดื่มกับคนอัปลักษณ์อย่างคุณด้วย ป๋อมอัศวินโลกทมิฬล้มลงกับพื้นด้วยความหดหู่ เธอปิดประตูดังปังและเดินกลับเข้าไปในห้อง จากนั้นเธอก็กลับมานั่งที่โต๊ะทำงาน แอมอเดลีนไม่พบโอกาสที่จะแอบเข้าไป ดังนั้นเธอจึงต้องกำหมัดแน่นที่หน้าหน้าต่าง เขาเป็นอัศวินโลกทมิฬบ้าอะไรเนี่ย เขาใช้เหตุผลบ้าบออะไรเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เธอออกไป คุณหาวิธีที่สร้างสรรค์กว่านี้ไม่ได้หรือ ทำไมลูกน้องของฉันโง่จัง เมื่อเธอคิดเรื่องนี้อยู่ก็มีเสียงเคาะประตูอีกครั้ง เธอขมวดคิ้วเดินไปเปิดประตูเธอเห็นอัศวินโลกทมิฬยืนอยู่ที่ประตูอีกครั้ง ในมือมีเหรียญทองสองสามเหรียญเขาพูดด้วยน้ำเสียงเจ้าชู้ว่า คุณผู้หญิงคุณเห็นไหมฉันรวยมากจริงๆคุณมีอะไรอยากจะซื้อไหม อย่างเสื้อผ้ารองเท้าถุงน่องไหมเดี๋ยวพาไปซื้ออะไรกิน โคคาโคล่าปลานึ่งซีอิ๊วอะไรอะไรก็พาไปกินได้ ซูโอฟาพูดอย่างเย็นชา ไม่มีผลประโยชน์ใดๆหากปราศจากข้อดีฉันรับสิ่งของของผู้อื่นโดยไม่มีเหตุผลไม่ได้ หลังจากพูดจบเธอก็ปิดประตูดังปังและกลับมานั่งที่โต๊ะ มาเดเลน ผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันงี่เง่าทุกคนเหรอ อย่าตื่นตกใจ ลูกน้องผมยังมีอีกเยอะแม้ว่าคนเมื่อกี้จะโง่เขลาแต่ก็ต้องมีคนฉลาดพอที่จะคิดหาวิธีได้ ปังปังปังมีเสียงเคาะประตูอีกครั้ง เธอเปิดประตูอีกครั้งด้วยสีหน้ากระวนกระวายใจ มันยังคงเป็นแบล็กเอิร์ธไนท์เขาหยิบตั๋วสองใบออกมาแล้วตะโกนว่า สาวใช้คนสวยคณะละครสัตว์พระจันทร์กำลังออกทัวร์ที่ถนนสว่าง คุณสนใจจะไปกับฉันไหม เฮ้คุณต้องการอะไร อะไร แน่นอนว่าแบล็กเอิร์ธไนท์มาเพื่อทำภารกิจที่ได้รับจากผู้บัญชาการให้สำเร็จ แต่เขาไม่สามารถพูดได้ในเวลานี้ เขาพยายามคิดอย่างสุดความสามารถ ทันใดนั้นก็มีเสียงติ้ง ใช่ฉันมาจากตระกูลขุนนางง่ายที่ชายผู้สูงศักดิ์อย่างข้าจะไล่สาวใช้ อิมมาเล่นบอลตรงฉันสามารถนอกใจเธอและบอกเธอว่าเราไม่เหมาะสมกันในภายหลัง อัศวินโลกทมิฬแสดงท่าทางหล่อเหลาและพูดว่า อันที่จริงฉันพบว่าฉันตกหลุมรักคุณดังนั้น ปัญญาประกาศคู่ ขอโทษนะคุณเป็นคนดีแต่ฉันไม่คู่ควรกับคุณ จากนั้นเธอก็กระแทกประตู อัศวินโลกทมิฬตัวแข็งหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเขาก็ล้มลงกับพื้นและไม่สามารถยืนขึ้นได้อีก แอมอเดลีนพูดด้วยความโกรธว่าฉันจะทุบไอ้งี่เง่าตัวนี้มัดเขาไว้กับเสาไม้เอาแอปเปิลฟาดหัวมันแล้วเอามีดบิน